ในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีให้เกียรติขึ้นปาฐกถาพิเศษครับขอเรียนเชิญครับ各位来宾，今晚我们非常荣幸邀请到了一位德高望重的贵宾，允许我有请泰国枢密院大臣派布上将上台发表特别致辞，有请您。ขอเรียนเชิญท่านองคมนตรีครับ
有请。
เรียนพระท่าน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านประธานคณะผู้จัดงาน ผู้แทนภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในวันนี้พระท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีติดภารกิจสำคัญนะครับ ท่านได้กรุณามอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทน ในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับ เข้ามา ในงานร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูต ไทยจีน ไทยและจีนนั้นมีประวัติศาสตร์ ร่วมกันมายาวนาน มีการติดต่อ สัมพันธ์กัน ตั้งแต่สมัยโบราณครับ ความสัมพันธ์สืบเนื่องอย่างสงบสุข ปราศจากความขัดแย้ง ยืดเยื้อ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ บนหลักที่เราเคารพซึ่งกันและกัน จนสามารถยกระดับขึ้นเป็นความสำคัญทางการทูต อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2518 นับแต่นั้นมาความสัมพันธ์ ไทยจีน ก็เติบโตอย่างราบรื่นจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน สายสัมพันธ์ประชาชนต่อประชาชนนั้น คนจีนและคนไทย มีความผูกพันใกล้ชิด มาตลอด ในเชิงประวัติศาสตร์ สายสัมพันธ์ ทางชาติพันธุ์ เชื้อชาติ วัฒนธรรมภาษาและวิถีชีวิต คำที่กล่าวว่าไทยจีนใช่ใครอื่นคือพี่น้องกัน ไม่ใช่เพียงถ้อยคำแต่สะท้อนถึงความเป็นจริงในชีวิตของสองสังคม มีความร่วมมือช่วยเหลือกันในยามบ้านเมืองวิกฤตหลายครั้งหลายหน จนเกิดทัศนคติและความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนทั้งสองประเทศ ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์สองแผ่นดิน ที่ผ่านมามีการเสด็จเยือน การพระราชทานความช่วยเหลือ และมีพระราชกรณียกิจ ที่สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง รวมทั้งที่มีพระบรมสารีวงศ์ได้รับการยกย่องจากรัฐบาลและประชาชนชาวจีน ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันที่มั่นคง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในวาระแห่งการครบรอบ 50 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ยังความปลาบปลื้มแก่ประสงค์นิกรของทั้งสองประเทศ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพิจารณากราบทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศจีนทั้งสองพระองค์ในช่วงปลายปีนี้ ตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงในระดับสูงสุด ทั้งสองเหตุการณ์ตามข้างต้นนี้ นับว่าทรงคุณค่าในเชิงของสัญลักษณ์ ล้วนแต่เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าไทยจีนกำลังก้าวสู่อนาคตด้วยความเชื่อมั่นความมุ่งมั่นร่วมกันเพื่อเสถียรภาพความมั่นคงและยั่งยืนของทั้งสองประเทศ ผมขออวยพรให้งานในค่ำคืนนี้เป็นความร่วมมือของเราทั้งสองประเทศ จงประสบความสำเร็จอย่างงดงามสืบเนื่องต่อไปขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีค่ะ ที่ท่านได้มาร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์อันทรงคุณค่าให้กับเราในค่ำคืนนี้ ถือว่าเป็นเกียรติกับเราทุกคนอย่างยิ่งค่ะ再次感谢派部上将与我们分享宝贵与智慧的经验，也是我们今晚所有嘉宾的万分荣幸。再次感谢您。